เกษตรลาเท็กซ์สอนประกอบ ตอนประกอบตู้รุ่น P3 เริ่มจากแยกชิ้นส่วนประกอบ ประกอบแผ่นฝาข้างและฝาหลังเข้าด้วยกัน ยึดน็อตทั้งหมด 3 จุด เว้นด้านบนสุดไว้ ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน จากนั้นยกตู้ตั้งขึ้น ประกอบแผ่นฝาหน้าเข้าด้วยกัน จัดให้ลงล็อก แผ่นชั้นหัวตู้ด้านหน้าจะมี2รู ด้านหลังจะมีรูเดียว ใส่ชั้นแผ่นหัวตู้แล้วยึดน็อตทั้งหมด 6 ตัว จากนั้นใส่แผ่นชั้นกลางและชั้นล่าง ยึดน็อตชั้นละ 1 ตัวด้านหลัง ส่วนน็อตแผ่นชั้นล่างสุด ต้องยกพลิกตู้ก่อนขันน็อต เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ